วันนี้มาโอก๋วยเตี๋ยวพริกสด ใช้โปรแกรมคนละครึ่ง โครงการคนละครึ่ง บรรยากาศในร้าน มี แคบหมูทรงเครื่องมีของกินเล่นนะ หมูแผ่นก็มี ปลาสายไหม ทองแคงมะพร้าวอ่อน บรรยากาศในร้าน ข้าวหน้าเป็ด ราคา 55 บาท คนละครึ่งก็อ่านไปครึ่งหนึ่ง
อืม
เมนูมีหลากหลาย
คุณภาพ
เนื้อปลาลวก รวมมิตรทะเลลวก ลูกชิ้นปลา เกาเหลา น้ำใสลูกชิ้นปลา เมนูเยอะ มาแล้วบะหมี่น้ำ คนละครึ่ง
กี่โมงอะ11 โมงกว่า
มีน้ำซุปให้ด้วย
<laughs> กินแบบนี้ก็ได้กินแบบนี้ก็ได้สั่ง
ชามนี้บะหมี่น้ำ ลูกชิ้นปลา รวมหลายๆอย่าง ชามละ65 คนละครึ่งก็หารไป เหลือเท่าไหร่
เหลือ32.50 บาท เอ๊ะ
32.50 บาท
ใช่ไม่ใช่335
ใช่ ไปแอปเป๋าตังนะคะ กดรหัสค่ะ เลือก G Wallet ไปที่โครงการสีเหลืองๆเนี่ยนะคะ
อันนี้สิ
เอาเกสแตะสแกน เอามาส่องของที่ร้าน
ยืนยันการชำระเงิน
ใส่พิน เรียบร้อย เรียบร้อยเนาะเอาคนนี้เรียบร้อย
ร้อยยัง